ในปี สองพันสิบหก ท่ามกลางความร้อนแรงของกองทัพหนังซูเปอร์ฮีโร่ ได้มีหนังระทึกขวัญเรื่องหนึ่งที่กวาดรายได้และเสียงวิจารณ์ไปอย่างล้นหลาม ภาพยนตร์เรื่อง The Shallows นรกน้ำตื้นที่มีกระแสอย่างท่วมท้นถึงความเจ๋ง และถูกจัดให้เป็นหนังฉลามกินคนที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้ เรื่องราวของแนนซี่ที่รับบทโดย เบลค ไลฟ์ลีย์ นักแสดงสาวจากซีรีส์ Gossip Girl ที่ออกเดินทางไปยังเกาะแห่งหนึ่งที่เป็นสวรรค์ของเหล่าบรรดานักโต้คลื่น แต่กลับต้องพบกับสัตว์ร้ายใต้ทะเลที่บุกจู่โจมเธออย่างบ้าคลั่ง และแนนซี่จะรอดชีวิตจากหายนะครั้งนี้ได้หรือไม่ เจ็ด กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์นะคะ และวันนี้พี่นานาจะนำหนังฉลามสุดแปลกและโหดมาฝากทุกคนกันค่ะ สุดยอดหนังฉลามที่คุณไม่ควรพลาด จอส ผลงานการกำกับในยุคแรกของสตีเฟน สปิลเบิร์ก พ่อมดแห่งฮอลลีวูด เรื่องราวของฉลามกินคนที่ปรากฏตัวขึ้นที่ชายหาดอมิตี้ และมันได้กินผู้คนไปมากมาย แต่ไม่มีใครเชื่อว่าเป็นฉลาม เพราะโดยปกติแล้วฉลามไม่อาละวาดในแถบนั้น ทำให้ผู้เกี่ยวข้องในพื้นที่ต้องหาทางกำจัดฉลาม ก่อนที่จะต้องมีคนตายไปมากกว่านี้ จากความโด่งดังของจอสภาคแรก ทำให้อเมริกันชนในยุค แปดสิบ ถึงกับไม่กล้าลงเล่นน้ำทะเลกันเลยทีเดียว จอสได้รับความสำเร็จอย่างสูงทั้งผู้กำกับ นักแสดงนำและดนตรีประกอบที่สุดเร่งเร้า จนเป็นที่ยอมรับว่าเป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับฉลามที่ดีที่สุดจนถึงปัจจุบัน Deep Blue Sea ฝูงมฤตยูใต้สมุทร มนุษย์กับการทดลองเป็นของคู่กัน แต่การทดลองกับสิ่งมีชีวิตในครั้งนี้ไม่ใช่หนูอย่างที่เราคุ้นเคย แต่กลับเป็นฉลามสัตว์ดุร้ายแห่งท้องทะเลที่ขย้ำคุณให้ตายภายในไม่กี่วินาที ทีมวิทยาศาสตร์ได้เร่งผลการทดลองเพื่อไม่ให้ตกงานให้เร็วยิ่งขึ้น โดยการพัฒนาสมองให้ใหญ่ขึ้น เพื่อเอาโปรตีนที่คิดว่าเป็นประโยชน์ต่อผู้เป็นโรคอัลไซเมอร์ ในวันที่เกิดพายุอย่างหนัก อาคารที่อยู่ใต้น้ำต้องพังลงเพราะการทรุดตัวที่เป็นผลพวงจากการรับน้ำหนักของน้ำที่ทะลักเข้ามา จากสถานที่ทดลองที่น่าจะเป็นที่ปลอดภัย กลับเป็นที่ที่อันตรายที่สุด เมื่อฉลามที่ถูกพัฒนาพันธุกรรมจนฉลาดล้ำนั้นได้หลุดออกมา ทำให้พวกเขาต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดขึ้นไปบนบก ก่อนที่อาคารจะโดนน้ำท่วมทั้งหมด เพราะฉลามจะมาขย้ำคุณลงท้องแบบไม่ทันได้ตั้งตัว จากผู้กำกับรินนี่ฮาลินที่สร้างความมันกับหนังแอคชั่นอย่าง Die Hard จะมาเล่าเรื่องราวความน่ากลัวของฉลามที่น่ากลัวยิ่งกว่าเดิมเมื่อมันฉลาดขึ้น ความสำเร็จที่เรียกว่าความผิดพลาดเลยก็ว่าได้ เพราะการทำให้ฉลามฉลาดขึ้น นั่นหมายถึงความอยู่รอดก็ต้องน้อยลงไปด้วย Open Water ระทึกคลั่งทะเลเลือด ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงของสองสามีภรรยาคู่หนึ่ง เมื่อสามีภรรยาผู้บ้างานแดเนียลและซูซานได้ตัดสินใจไปเที่ยวเกาะ ด้วยหวังว่ามันจะทำให้ชีวิตคู่ของพวกเขากลับมามั่นคงอีกครั้ง พวกเขาได้ลงเรือที่ชื่อ Reef Explorer พร้อมกับนักดำน้ำคนอื่นๆ สองสามีภรรยาได้ดำลงไปสำรวจท้องทะเลตามลำพัง เนื่องจากความผิดพลาดในการติดต่อสื่อสารและความเผลอเรอของลูกเรือทำให้ทั้งคู่ถูกทิ้งไว้โดยไม่ได้ตั้งใจ เมื่อทั้งคู่โผล่ขึ้นมาหลังจาก สี่สิบ นาที และได้พบว่าพวกเขาถูกทิ้งไว้ สิบห้า ไมล์ห่างจากฝั่งในน่านน้ำที่เป็นดงฉลาม Shark Night ทรี ดี ฉลามดุ เป็นเรื่องราวของกลุ่มเพื่อนสนิทหนุ่มสาว เจ็ด คน ที่เดินทางไปพักร้อนในทะเลสาบในลุยเซียนา แต่พวกเขาทั้งหมดต้องพบกับฝันร้าย เมื่อในทะเลสาบแห่งนั้นมีฝูงฉลามสุดโหดที่พร้อมจะขย้ำพวกเขาทุกเมื่อ และที่ยิ่งน่ากลัวไปกว่านั้น พวกเขาพบว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นแผนการสุดสยองของชาวเมืองที่จิตไม่ปกติที่อาศัยอยู่แถวนั้น ผู้กำกับเดวิด อาร์ เอลลิส ที่สร้างชื่อจาก Snakes on a Plane รวมถึงหนังสยองขวัญสามมิติสุดฮิตอย่าง The Final Destination ทรี ดี เขาต้องการให้หนังของเขาประสบความสำเร็จอย่าง Jaws ที่ทุกคนเมื่อได้ดูภาพยนตร์แล้วจะไม่กล้าลงเล่นน้ำทะเลอีกเลย Bed ทรี ดี เป็นเรื่องราวของเมืองหนึ่งที่ตั้งอยู่ติดชายหาด ช่วงเวลาหนึ่งของทุกปีเหล่าฉลามจะเข้ามาล่าเหยื่อใกล้กับชายฝั่งที่คนทั่วไปใช้ออกกำลังกายและพักผ่อนหย่อนใจและเคยฆ่าชีวิตของผู้คนมาแล้ว จนกระทั่งวันหนึ่งเกิดเหตุการณ์สึนามิขนาดใหญ่พัดพาทุกอย่างให้พังทลาย และได้นำเจ้านักล่าแห่งท้องทะเลอย่างฉลามเข้ามาในซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่ง ซึ่งที่นี่มีกลุ่มคนผู้รอดชีวิตจากสึนามิและกำลังหาทางออกจากซูเปอร์มาร์เก็ตที่จมน้ำแห่งนี้ แต่พวกเขาก็ต้องคอยระวังกับฉลามที่พร้อมจะกัดกินทุกคนที่เข้ามาอยู่ในรัศมีของมัน Sand Sharks ฉลามล้านปีพันสะเทินบก แผ่นดินไหวใต้ทะเลทำให้ฉลามนักล่าจากยุคดึกดำบรรพ์ได้หลุดออกมา และเป้าหมายแรกที่มันโจมตีคือปาร์ตี้ริมชายหาดของหนุ่มสาววัยทีน และถึงแม้ว่าพวกเขาจะอยู่บนบกก็ไม่อาจรอดจากการเป็นอาหารอันโอชะของมันได้ เพราะฉลามพันธุ์นี้มันดำดินและใช้ชีวิตแหวกว่ายอยู่ใต้พื้นทราย
Sand Sharks.
ชาร์กนาโด ฝูงฉลามทอร์นาโด เมื่อพายุเฮอริเคนขนาดยักษ์ซัดถล่มลอสแอนเจลิส มันได้หอบฉลามร้ายนับพันพันตัวจากมหาสมุทรเข้ามาถล่มเมือง ด้วยพลังแรงลมมหาศาลก่อตัวขึ้นโดยมีสัตว์ร้ายอยู่ภายใน ใครล่ะจะหนีความตายที่ซัดมาทุกทาง ทั้งบนบกในน้ำและกลางอากาศ หนังเรื่องนี้อาจจะเป็นหนังเกรดบีอีกหนึ่งเรื่องที่อาจจะไปนั่งอยู่ในหัวใจของใครหลายๆคนก็เป็นได้ Ghost Shark ฉลามปีศาจ ณ อ่าวเม็กซิโก เด็กสาวชาวอเมริกันที่ออกตามหาพ่อของเธอที่หายตัวไปอย่างลึกลับ ก่อนที่จะพบความจริงว่าต้นเหตุที่ฆ่าทุกคนที่หลงเข้าไปในอ่าว คือฉลามขาววายร้ายที่มันไม่ใช่แค่ฉลามธรรมดา แต่มันคือฉลามผีดุที่พกความแค้นมาเต็มพิกัด และอย่านึกว่าคุณจะหนีมันรอด ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในทะเล เพราะมันจะตามคุณไปได้ในทุกๆที่ที่มีน้ำ ทางเดียวที่จะหยุดมันได้คือฆ่ามันให้ตายอีกครั้ง Three-Headed Shark Attack โคตรฉลามสามหัวเพชฌฆาต กลับมาอีกครั้งกับนักฆ่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกที่ต้องเดิมพันด้วยชีวิตกับการกลายพันธุ์ของฉลามถึงสามหัว ฉลามขาวยักษ์สามหัวได้จู่โจมเรือที่ล่องอยู่ในทะเล มันจะจัดการทุกอย่างที่ขวางหน้า มาลุ้นไปกับพวกเขาว่าจะใช้วิธีไหนจัดการและต่อสู้กับนักล่าตัวฉกาจที่ร้ายแรงที่สุด Sharktopus เพชฌฆาตพันธุ์ผสม เป็นเรื่องราวของฉลามที่ผสมปลาหมึก คือหัวเป็นฉลามส่วนลำตัวมีหนวดปลาหมึก มันเลยกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่อันตรายและฆ่าชีวิตคนไปมากมาย จนในที่สุดผู้ที่เกี่ยวข้องในการทดลองมัน ก็ต้องมาหาทางที่จะกำจัดมัน Sharktopus versus Pteracuda นี่คือภาคต่อของ Sharktopus เรื่องราวต่อจากภาคแรกเมื่อ Sharktopus โดนระเบิดไปแล้ว แต่มันยังคงเหลือเชื้อ ตัวอ่อนของมันได้หลุดออกมาและไหลลงทะเล แต่ลอเรนาซึ่งทำงานในสวนสัตว์ทะเล เธอเป็นคนที่ไปพบมันเข้า และเอาตัวอ่อนของ Sharktopus ไปเลี้ยงจนเติบโต และในระหว่างนั้นได้มีสัตว์ประหลาดที่บินได้ มันคือเทอราคูดา ทุกคนจึงพร้อมใจกันยกหน้าที่ในการปราบเทอราคูดาให้กับ Sharktopus และกับ Sharktopus ภาคสาม Sharktopus versus Whalewolf ในภาคนี้ฉลามหมึกต้องเผชิญกับเวลวูฟ สัตว์ประหลาดครึ่งวาฬเพชฌฆาตครึ่งหมาป่า ที่นักวิทยาศาสตร์สาว ดอกเตอร์เอลซา ไรฮาร์ดได้คิดค้นขึ้นมา และไม่ต้องสงสัยเลยว่า Sharktopus จะมีภาคต่อไปไหม เพราะเขาได้ประกาศออกมาแล้วว่าเดินหน้าลุยภาคสี่แน่นอน เพราะฉะนั้นฉลามหมึกตัวนี้จะยังไม่ยอมตาย และไม่ยอมหายไปไหน Jurassic Shark เกาะฉลามหฤโหด นักศึกษาหนุ่มสาวกลุ่มหนึ่งเดินทางมายังเกาะร้างเพื่อทำรายงานเรื่องโรงกลั่นน้ำมันผิดกฎหมาย แต่ต้องพบกับเหตุการณ์ร้ายเมื่อฉลามยักษ์ได้ชนเรือและกินเพื่อนของพวกเขา ในขณะที่กลุ่มมิจฉาชีพที่ขโมยรูปภาพก็มาเกาะนี้และถูกฉลามกินเช่นกัน ทั้งสองกลุ่มจึงต้องร่วมแรงร่วมใจและพยายามหนีออกจากเกาะนี้ให้ได้ The Reef ครีบสยองทะเลเลือด เมื่อลุคได้ต้อนรับแมทเพื่อนของเขาที่มาจากลอนดอน พร้อมกับแฟนสาวซูซี่ รวมทั้งเคทน้องสาวของแมทที่เคยเป็นแฟนเก่าลุคมาก่อน เพื่อที่จะมาล่องเรือใบด้วยกัน โดยมีวอร์เรนเป็นกะลาสีเรือ จนเมื่อเกิดอุบัติเหตุเรือได้ชนกับหินโสโครกใต้ทะเลทำให้เรือแตก ลุคได้เสนอว่าพวกเขาควรว่ายน้ำไปยังเกาะเทอร์เทิลที่อยู่ทางเหนือในขณะที่ยังมีแรงกันอยู่ แต่วอร์เรนต้องการรอคอยความช่วยเหลืออยู่บนเรือมากกว่า เมื่อพวกเขาตัดสินใจที่จะว่ายไปยังเกาะ พวกเขาก็ต้องถูกไล่ล่าโดยฉลามขาวยักษ์ที่ตามเขมือบไล่หลังมาติดๆอย่างไม่ลดละ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้พี่นานาด้วยนะคะ